M340i ของพี่ดรีมนะครับเบรกเดิมที่ติดมาเนี่ยนะฮะมันยังรู้สึกว่ายังไม่มั่นใจ ก็เลยมีการบ้านเฮ้ยเราจะติดตั้งเบรกอะไรให้กับเจ้า M340i ของเราดีนะครับเราก็เลยมาจบที่เบรกข้างหน้านี้ นั่นก็คือเบรก M3 G80 นั่นเองครับผมนี่เลยเบรกเดิมจะเป็นเบรก 4 pot แล้วก็ตัว G80 นะฮะหรือเบรก M3 เนี่ยจะเป็นเบรก 6 pot ครับหน้าสัมผัสผ้าเบรกนะฮะให้ตากล้องมาดูใกล้ๆครับโอ้โหแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเบรกมันดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับคันนี้ครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะพี่ดรีมจะพาลูกน้องเนี่ยเดินทางไปพักผ่อนที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับถือโอกาสเอาคันนี้เนี่ยไปทดสอบเบรกกันด้วยครับ
พาทีมงาน
ขอบคุณครับ ขอบคุณเจ้าของร้านตัวจริงฮะที่พาทีมงาน Racespec กว่า 30 ชีวิตมาปิดรีสอร์ทเลี้ยง หลังจากที่ติดตั้งเบรก M3 พอผ่านระยะ run-in นะเพื่อนๆ มันเบรกกระชับทุกครั้งที่เราต้องการจะหยุดรถเนี่ยคือมันพร้อมที่จะหยุดรถให้เราได้ทันที ไม่กระชากตามสไตล์ character ของเบรก High Performance ที่มีคุณภาพสูงยังไงการแต่งรถเนี่ยนะฮะมันเป็นความสนุกอย่างหนึ่งเนาะมันทำให้เรามีความอิ่มเอมทุกครั้งที่ได้มองรถของเราเหมือนพี่ดรีมตอนนี้ที่รู้สึกว่ามันเกือบจะสมบูรณ์แบบสำหรับพี่ดรีมแล้วสำหรับเจ้าเขียวเหนียวซับ สำหรับเรื่องเบรกนะครับพี่ดรีมให้ความสำคัญมากๆรถทุกคันของพี่ดรีมเนี่ยนะฮะระบบเบรกจะต้องสัมพันธ์กับแรงม้า แล้วก็สมรรถนะของรถ เพราะว่าการตกแต่งรถของพี่ดรีมเนี่ยทุกอย่างที่ใส่ลงไปจะต้องดีขึ้น แล้วก็สำหรับเจ้า M340i ของพี่ดรีมนะครับสำหรับ EP ที่แล้วที่เราไปลงสนามช้าง International ที่บุรีรัมย์ก็ต้องบอกตามตรงว่าเบรกเดิมที่ติดมาเนี่ยนะฮะมันยังดีได้กว่านั้นอีก รู้สึกว่ายังไม่มั่นใจ ก็เลยมีการบ้านเฮ้ยเราจะติดตั้งเบรกอะไรให้กับเจ้า M340i ของเราดีนะครับก็เลยเกิด EP นี้ขึ้นมาครับ ต้องบอกงี้ว่าสำหรับเจ้า M340i หรือจะเป็น G20 ตัว 330e หรือ 320d เนี่ยก็จะมีเบรกตรงรุ่นนะเบรกอัปเกรดตรงรุ่นจาก BMW ก็คือเบรก Mperformance นะฮะซึ่งเบรก Mperformance เนี่ยนะฮะจะเป็นเบรกอัปเกรดที่ใหญ่ขึ้นกว่าเบรก M Sport เดิม เบรก Mperformance เนี่ยจะเป็นเบรก 4 pot นะครับที่มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าของเดิม แล้วก็จานขนาดใหญ่ขึ้น ติดรถมาเป็นขนาด 345 มิล เบรก Mperformance จานจะเป็นขนาด 374 มิล ก็คือจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิม หน้าสัมผัสผ้าเบรกก็จะมีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเบรกก็จะดีขึ้นกว่าเดิม แต่ด้วยความที่เป็นเบรก 4 pot มันก็ยังไม่ถูกใจพี่ดรีมเท่าไหร่ ก็เลยคิดว่าแบบอยากจะได้เบรกดีกว่าที่อยู่ในเจ้าส้มจี๊ดหรือ G20 330i คันเดิม อยากให้ดีกว่านั้นขึ้นไปอีกนะฮะ ก็เลยมีการบ้านครับ เราก็เลยมาจบที่เบรกข้างหน้านี้ นั่นก็คือเบรก M3 M3 G80 นั่นเองครับผมโอ้โหนะฮะแล้วตอนนี้สั่งเบรกไว้เนี่ยเป็นระยะเวลาประมาณ 2 เดือนกว่าๆครับอันนี้เบิกนอกมาเลยนะฮะเราให้ทาง BMW เนี่ยเบิกให้การบ้านในการติดตั้งเบรกในเจ้า G20 340i ตัว LCI คันนี้ก็ยังมีครับเพราะว่าคอม้าของเจ้า M3 กับ M340i เนี่ยไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นยังมีการบ้านอยู่แต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราเพราะว่าเราคือร้านแต่งรถครับสำหรับ EP นี้เรามาติดตั้งเบรก 6 pot M3 G80 ใน M340i LCI ไปพร้อมๆกันครับคันนี้ครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะพี่ดิมจะพาลูกน้องเนี่ยเดินทางไปพักผ่อนที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับก็คือเราจะไปพักที่หัวหินเนี่ย3 วัน 2 คืนถือโอกาสเอาคันนี้เนี่ยไปทดสอบเบรกกันด้วยครับแหมตื่นเต้นมากๆเลยฮะเพื่อนๆท่านใดครับที่ใช้เบรก Mperformance อยู่หรือเบรก M Sport ยังรู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้มันดีกว่านี้อีกก็ติดตามคลิปนี้ EP นี้แล้วกันเนอะเพื่อสาระสำหรับวัยรุ่นบีเมอร์ครับผมคลิปนี้เกริ่นซะยาวครับเข้ามาแล้วตามธรรมเนียมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ดิมด้วยครับติดตามไว้เลยทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook TikTok ครับผมคุณจะได้สาระดีๆเพื่อประกอบการตัดสินใจคอนเซปต์การแต่งรถของที่นี่ก็คือแต่งแล้วต้องหล่อลงตัวและใช้งานได้จริงตามงบประมาณที่เราตั้งไว้ครับผมก่อนที่จะให้ทีมงานไปติดตั้งกันเรามาดูรายละเอียดของปั๊มคร่าวๆกันดีกว่าครับมาสำหรับเบรกแต่งนี่ครับเบรก M3 G80 เนี่ยฮะก็จะเป็นเบรก 6 pot ครับพี่ดิมจะเทียบให้กับเบรกเดิมแล้วกันเนาะนี่เบรกเดิมอยู่นี่อ่ะเบรกเดิมพรึบนี่ครับ เห็นไหมฮะโอ้โหขับรถมาจากที่บ้านคาลิปเปอร์ยังร้อนอยู่เลยเมื่อกี้ให้ช่างถอดออกมานะฮะโอ้ยลวกมือเลยทีเดียวอ่ะไม่เป็นไรพอได้อ่ะให้ดูกันชัดๆนี่เลยเบรกเดิมจะเป็นเบรก4 pot แล้วก็ตัว G80 นะฮะหรือเบรก M3 เนี่ยจะเป็นเบรก6 pot ครับผ้าเบรกครับหน้าสัมผัสผ้าเบรกนะฮะให้ตากล้องมาดูใกล้ๆครับโอ้โหแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเบรกมันดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับด้วยลูกสูบที่เป็นลูกสูบ6 pot กับ4 pot และผ้าเบรกขนาดเนี่ยต่างกันเยอะมากอ่ะต่อไปครับสำหรับจานเบรกของเดิมที่บอกไปครับขนาด345 มิลจานเบรก M3 G80 นะครับจะเป็นขนาด380 มิลก็คือเต็มซุ้มล้อขึ้นแน่นอนจานจะเป็นแบบ drill นะฮะเจาะรูนะครับตัวนี้เป็นจานแท้เบิกใหม่นะฮะจานหนา 34.4 มิลนะครับส่วนจานหลังนะครับจริงๆจะเป็นไซส์เท่ากันกับของติดรถมานะฮะแต่ว่าจานก็จะมีการลักษณะเซาะร่องแต่จริงๆมันเจาะรูเนาะไม่ใช่การเจาะรูนะฮะไซส์เท่ากันก็คือ345 มิลปั๊มหลังเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนใช้ปั๊มเดิมได้เลยสำหรับ M340i เพราะเป็นเบรก M Sport อยู่แล้วข้างหลังเนี่ยเหมือนกันนะครับสำหรับเบรก M3 กับ M340i เนาะนะฮะแต่ข้างหน้าแตกต่างนะครับซึ่งเบรกเซตนี้เนี่ยนะฮะพี่ดิมเบิกมาเนี่ยในราคาประมาณ 200,000 ต้นๆนะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้แต่สิ่งที่ต้องทำคือแน่นอนครับเมื่อคอม้าไม่ตรงเราก็ทำการมาทำขาเพื่อติดตั้งลงไปในเจ้า M340i ของเรานี่มาดูขาใกล้ๆมาเนียนไหม นะฮะขาเบรกของเราครับใช้อลูมิเนียม 6061 แล้วก็ CNC กลัดลายเต็มขาครับเรียบร้อยแน่นอนครับติดตั้งเบรกที่นี่ครับคุณภาพต้องมาก่อนครับอ่ะเดี๋ยวติดตั้งกันแล้วก็ไปทดสอบพร้อมกันครับผม ซึ่งขาไปในการทดสอบเบรก M3 นะครับพี่ดิมไม่ได้เป็นคนขับเองครับให้พี่คิวเป็นคนขับแต่ว่าพี่ดิมก็ขออนุญาตครับนั่งพักผ่อนสบายๆในเอาผาดครับผมเพราะว่าทางไกลครับขี้เกียจขับครับผมแต่ว่าพี่คิวบอกว่าเบรกโคตรดีฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในการพักผ่อนที่รีสอร์ทที่เราจองไว้ด้วยครับว่าบรรยากาศเป็นไงบ้างเผื่อเพื่อนๆที่มองหาบ้านพักที่สามารถจุคนได้ถึง30 คนด้วยกันครับก็เก็บไว้เป็นทางเลือกเนาะสำหรับแบบงานเลี้ยงบริษัทงานวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยโอเคเลยอะที่นี่อย่างเจ๋งครับไปดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างครับนอกจากนะครับเรามาทดสอบเบรก BM G20 ตัวแบบเบรก M3 G80 แล้วนะครับวันนี้เราก็เดินทางมาพักผ่อนใช่ไหมมามะ
ใช่ครับ พาทีมงาน
ขอบคุณครับขอบคุณเจ้าของร้านตัวจริงฮะที่พาทีมงาน Racespec กว่า 30 ชีวิตมาปิดรีสอร์ทเลี้ยงอันนี้ปีรีสอร์ทหรือเป็นบ้านพักธรรมดา
บ้านพัก
แต่
ตากอากาศติดทะเล
ฮะโอ้โหสวยมากที่นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ยมะ
เขาเอ๊ะ
เขาอะไร
เขาเต่า ข้อมูลไม่มีคือเราชอบที่นี่เพราะว่ามันมีลานกิจกรรมคือปกติจัดกิจกรรมกับที่ร้านใช่ไหมเราก็จะมีเกมให้น้องๆเล่นเดี๋ยวคอยดู แจกตังค์
นะครับซึ่งเราก็ใช้รถจำนวน 1 2 3 4 5 5 คันในการเดินทาง
5 คัน ใช่รถในสเปค5
นะครับ
คัน
ก็จะเป็นรถเราเองนะฮะจำนวน 4 คันแล้วก็รถน้องจอร์จสาขาพระราม
ใช่
2 1 คันโอ้โหดูเนี่ยนี่ <laughs> ขอเซ็นเซอร์หน่อยนะเดี๋ยวเผื่อแบบ FC ลุงมาดู
เด็ดสติ๊กเกอร์ร้าน
วัยรุ่นเล่นสเปคด้วยไม่กล้าพูดออกสื่อเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นรถของน้องจอร์จ Civic FE ท่อคู่ก็ทำท่อเดี่ยว
มีเดี่ยวจะเอาคู่
เดี๋ยวถ้ามีเดี่ยวก็จะเอาคู่มีคู่ก็จะเอาเดี่ยวมีเดี่ยวฝั่งหนึ่งเดี๋ยวก็จะเอาออกกลางแล้ว
ไฟขาวก็ไฟส้ม
ใช่
ไฟส้มก็เอาไฟขาว
<laughs> ส่วนคันนี้ก็นะฮะน้องเขียวที่เราเปลี่ยนเบรกมาได้ทดสอบกันเมื่อกี้ขามาเนี่ยพี่ดิมไม่ได้ขับนะให้เจ้าคิวขับคิวขับเป็นไงบ้างเตอร์
อย่างซิ่งเลยครับ
ตืดเลยปะตืดเลยปะ เบรกเป็นไงเบรก
อะไรนะคะ
บอกเลยใครที่มองหาเบรก M3 อยู่นะฮะพี่ดิมใส่ติดตั้งแล้วเบรกดีกว่าเบรก Mperformance ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งที่สำคัญมันเต็มซุ้มล้อสวยมากจริงๆราคาเบรกยังไม่ได้จ่ายเลยนะมา
กูจ่ายแล้ว
โอนตังค์นะจ่ายแล้วเหรอโอ้ขอบคุณครับ
กองไว้ตรงนั้น
<laughs> ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ
เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนบอก
เรามีหน้าที่สั่งครับคนนี้มีหน้าที่จ่ายฮะ
ต้องไปตามเช็ดตามล้าง
นี่ ส่วนอันนี้ก็ Fortuner นี่รถคู่บุญเรา นะฮะ
แล้วก็เอาผ่านลูกรัก
เอาผ่าน
ไปทุกทริป
นะฮะ เพราะฉะนั้นคือรถทุกคันที่เรา เนี่ยใช้อยู่นะครับก็จะเป็นอาจารย์เรานะครับแล้วก็ใครที่มาติดตั้งแต่งที่
เอามีฮุนไดด้วย
Racespec เราก็จะมีคำแนะนำให้เพราะว่าเราใช้หมดทุกรุ่นแหละวัยรุ่นพาดูรถที่เราใช้เดินทางเรียบร้อยก็พาไปดูข้างในบ้านกัน
โอเค
นี่โอ้โห บ้านพักก็จะเป็นแบบติดริมหาดเลยนะ
ใช่
เขามีห้องนอนให้เรากี่ห้องมา6 ป่ะ
6 ห้องนอนครับ
6ห้องนอนแล้วก็มีเนี่ยห้องสันทนาการ
ห้องนั่งเล่น ห้องนั่งเล่นห้องคาราโอเกะ โอเคโอเคห้องเล่นไพ่
<laughs> ทำอะไรได้หมดเอาไปดูนอกบ้านดีกว่าดูครัวดูครัวดูครัวก่อน
นี่ห้องครัวค่ะ
เฮ้ยแอร์เย็นทุกห้องเลยอ่ะ
นี่แอร์เย็นทุกห้องมีแอร์ทุกห้อง
โอ้โหเฟี้ยวเฟี้ยวดูมุมนู้น
น่าอยู่ไหม
โอ้โห มองไปเห็นแบบสระว่ายน้ำมีลานกิจกรรมแล้วก็ติดกับทะเลแต่เมื่อกี้เล็งทะเลแล้วทะเลไม่มีหาดเลยมะนะแต่ว่าน้ำใสนะใช้ได้
แถวนี้มันจะสงบหน่อยแบบค่อนข้างเป็นหาดส่วนตัว
ไม่มีคนเลยครับเดี๋ยวไปดูข้างนอกกันดีกว่า โอ้โหวิวโคตรดีถ้าอากาศสัก 15-16 องศาเนี่ยน่าจะดีนะ
ไม่ได้อะ
แต่ตอนนี้ก็สัก 40ไงวิวใช้ได้เลยนะฮะสระว่ายน้ำก็น่าจะยาวประมาณสัก10
เดินไม่ได้วะ
เมตร กว้างตรงนี้ก็ประมาณสัก4 เมตรแต่มุมโน้นน่าจะประมาณสัก
นี่รองเท้าใครไม่รู้ยืมก่อนนะ
5-6 เมตรแล้วก็มีอ่างที่ไว้แช่หรือสระเด็ก
เดี๋ยวตีนลอยเดี๋ยวตีน
ก็เรียกได้ว่าครบถ้วนครับมองไปฝั่งนู้นก็จะเห็นเขาด้วย ดู
นี่มันจะลงทะเลได้เลย
อาจจะไม่ค่อยมีหาดให้เล่นกันแต่ก็จะเล่นน้ำทะเลก็ลงเล่นได้เลยอ่ะ
คือฝั่งบ้านพักเราจะมียังพอมีทรายนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างงี้
โอ้ อย่างนี้เรียกไม่มีแล้วแหละ
นิดหน่อยไม่คือบางที่มันเป็นเหวอย่างนั้นไงก็จะลงไม่ได้เลย
น้อยมาก อ๋ อ อย่างนี้ยังพอลงได้
อันนี้ยังลงได้
หาดส่วนตัวมาก
เมามา
สวยงามโดยรวมถือว่าสวยเลยเดี๋ยวไปดูกิจกรรมที่เราจะให้กับน้องๆสำหรับทริปพักผ่อนประจำปีของ ทีมงาน Racespec ประจำปี 2566 ครับ ซึ่งทริปท่องเที่ยวประจำปีนี้นะครับเราก็จะทำการหยุดร้านเนี่ย2วันด้วยกันนะครับวันแรกเราก็จะมีกิจกรรมอยู่ในบริเวณบ้านพักส่วนวันที่2เราก็จะพาทีมงานนะครับไปตะลุยสวนน้ำระดับเอเชียที่วานานาวาครับผมโอ้โหบอกเลยว่าโคตรสนุกสนานครับแล้วก็อ่ะเดี๋ยวขากลับเสร็จปุ๊บพี่ดีมจะมารีวิวให้ฟังกันแล้วกันว่าหลังจากที่ติดตั้งเบรก Mperformance เสร็จเรียบร้อยนะครับเดินทางไกลไปกลับหัวหินนะครับแล้วก็พอผ่าน run-in แล้ว feeling การเบรกดีขึ้นแค่ไหนครับผม
2 weeks later.
หลังจากที่ติดตั้งเบรก M3 มาเป็นเวลาประมาณสัก 2 สัปดาห์แล้วเนาะรู้สึกได้ว่าพอผ่านระยะ run-in นะเพื่อนๆมันเบรกกระชับแล้วก็จิกขึ้นมากๆครับ เพราะฉะนั้นสรุปได้ตรงนี้เลยว่าเบรก M3 G80 เนี่ยนะฮะเมื่อติดตั้งใน G20 340i หรือจะเป็นตัว 320D หรือ 330e ก็แล้วแต่เบรกดีขึ้นกว่าเบรก Mperformance แน่นอน ตอนแรกนึกว่าต่างกันไม่เยอะ แต่พอแบบผ่านระยะ run-in ไปนะฮะเบรกดีขึ้นจากเดิมมากๆครับ ทุกครั้งที่เราต้องการจะหยุดรถเนี่ยคือมันพร้อมที่จะหยุดรถให้เราได้ทันทีนะครับไม่กระชากตามสไตล์ character ของเบรก High Performance ที่มีคุณภาพสูงในงบประมาณ 200,000 ต้นๆ ถือว่าคุ้มค่าตัวมากๆนะถ้าเบรกนอกค่ายนะฮะติดตั้งเบรก 6 pot แบบนี้เนี่ยนะฮะหน้าหลังก็ต้องใช้งบประมาณต้องมีประมาณสักแต่ 400,000 บาทแต่เบรก M3 G80 นะครับเบรก 6 pot จับจาน 380 มิล เบรกดีมากไม่ผิดหวังจริงฮะยังไงต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ FC และ Spec นะฮะที่ติดตามคลิปแนวทางการตกแต่ง BMW Series 3 G20 ตัว LCI สำหรับเจ้าตัวแรง M340i โปรเจกต์การตกแต่งเจ้าเขียวเหนียวซับของพี่ดีมก็ใกล้จะสมบูรณ์นะมีอะไรบ้างแล้วล้อแม็กขอบ 20 ยางชุดใหม่โช้ค wrap เบรกแล้วก็ body part ที่ติดตั้งไปใน step แรกนะครับส่วนที่จะทำต่อจากนี้ก็น่าจะเป็นชุด body part ที่มีการดีไซน์เพิ่มเติมให้มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวสำหรับสำนัก Racespec นั่นเองยังไงก็ฝากติดตามกันต่อด้วยนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวพี่ดิมจะพาไปไล่ของแต่งนอกรถกันอีกรอบครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับคนที่ใช้ G20 อยู่เนาะโอเคมาที่ Racespec เนี่ยเรามีอะไรให้แต่งบ้างแล้ว step การตกแต่งแบบนี้ต้องใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่นะครับพี่ดิมฝากไว้อย่างหนึ่งครับการตกแต่งรถในระดับนี้มันค่อนข้างที่จะ ใช้ความชำนาญใช้ประสบการณ์ค่อนข้างมากนะครับไม่ใช่ที่ไหนก็ได้ ทาง Racespec เราก็มีผลงานติดตั้งต่อเนื่อง แล้วก็มีสินค้าหลากหลายให้หลาย ๆ คนที่มีงบประมาณที่แบบแตกต่างกันเนาะนะฮะได้รู้ว่าเฮ้ยการตกแต่งในงบประมาณเท่านี้จะได้อะไรกลับไป เพราะสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งครับพี่ดิมบอกเสมอคุณภาพตามราคา ถ้าเราจ่ายของถูกมันก็ต้องคุณภาพลดทอนลงไปจากของที่มีมูลค่าแพงกว่า แต่เพียงพอต่อการใช้งานเราไหม เราก็มาว่ากันที่detail รายละเอียดการใช้งาน ของบางอย่างอาจจะไม่จำเป็นต้องแพงที่สุด แต่ก็สามารถใช้งานได้ยาวๆ เพราะฉะนั้นงบประมาณของแต่ละท่านไม่เท่ากันยังไงการแต่งรถเนี่ยนะฮะมันเป็นความสนุกอย่างหนึ่งเนาะการที่ได้เสริมเติมอะไรลงไปในรถที่เรารัก มันทำให้เรามีความอิ่มเอมทุกครั้งที่ได้มองรถของเรา เหมือนพี่ดิมตอนนี้ที่รู้สึกว่ามันเกือบจะสมบูรณ์แบบสำหรับพี่ดิมแล้วสำหรับเจ้าเขียวเหนียวซับของพี่ดิมเนี่ยนะฮะซึ่งตอนนี้ก็อดใจรอไม่ไหวแล้วว่า body part ชุดใหม่ที่เราจะทำการดีไซน์เพิ่มเติมมา พอมันออกมาแล้วมันจะได้อารมณ์ความลงตัวความหล่อประมาณไหนนะครับเพื่อนๆอ่ะยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันหน้ารถอีกทีนะครับ ไปกันฮะ และแล้วก็มาถึงเวลาที่พี่ดีมจะพาเพื่อนๆมาป้ายยา เพราะว่าช่วงนี้ช่วงสุดท้ายก็คือช่วงป้ายยานะครับ ให้เพื่อนๆที่ขับ G20 อยู่นะฮะได้เห็นรถพี่ดีมแบบเต็มๆนะฮะแล้วก็เอาเป็นแนวทางแล้วกันเนาะมาสรุปของแต่งกันอีกรอบล้อแม็ก Red Force RF10 นะขนาด 20 นิ้วนะครับมูลค่า 129,000 บาท สั่งตัดได้ทุกสเปคเลยสำหรับยางตัวนี้ก็เป็น Michelin Pilot Sport 4S ยางหน้า 235 35 20 ยางหลัง 275 30 20 โช้คตัวนี้เป็น KWDDC ถ้าเป็นช่วงล่าง Adaptive M ใน M340i ก็มูลค่าแสนกลางๆ แล้วก็คันนี้ก็จะมีนี่ฮะที่ไฮไลท์ก็อย่างที่เรารีวิวไปในรถเนาะสำหรับเบรก M3 G80 บอกเลยว่าเบรกดีกว่าเบรก Mperformance มาก ๆ ด้วยความที่เป็นเบรก 6 pot เนาะการแตะแป้นเบรกทุกครั้งมันจะมีความ smooth และดูดจิกมั่นใจมากๆค่อยเหมาะสมกับแบบรถกำลังแรงม้าระดับแบบแตะ400 แรงม้าแบบนี้หน่อย สนนราคาก็ 200,000 ต้นๆ พร้อมติดตั้งพร้อมทำขาเรียบร้อยนะครับ เบรกเราเบิกใหม่1,000,000%ของแท้แน่นอนครับผมอ่ะในส่วนต่อไปก็จะเป็น body part รอบคันคาร์บอน ก็จะมีหูกระจกทรง M3 แท้ บันไดข้างคาร์บอน แล้วก็wing หลังคาร์บอน diff เนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้ติดตั้ง diff หลังคาร์บอนมาแล้วนะครับเพื่อนๆ ไงก็สอบถามแล้วกันสำหรับโปรโมชั่นชุดแต่งนะครับ เดี๋ยวพี่ดิมจะขึ้น Line add ไว้ให้ แล้วก็เบอร์ทีมงานนะครับที่ดูแลเรื่อง body part ให้นั่นก็คือน้องเตอร์นั่นเองนะครับจะได้เสนอราคาแล้วก็นัดหมายเข้าไปติดตั้งกันได้ แล้วก็คันนี้ก็ติดตั้งท่อ Mperformance ครับ แล้วก็คันนี้ไฮไลท์หนึ่งคันก็เป็นการ wrap ฟิล์มสี แบบ PET เงาเหมือนสีจริงมากๆ บอกเลยนะครับ ตอนขับสีดำก็ว่าสวยโดดเด่นแล้ว แต่พอเป็นสีเขียวเนี่ยมันสะกดทุกสายตาจริงๆครับ เวลาพี่ดิมขับไปไหนมาไหนนะครับ มันดึงดูดสายตาคนมองมากๆนะครับ ด้วยความที่แบบโทนการแต่งของเราเป็นลักษณะแบบอารมณ์คล้ายๆแบบรถสปอร์ตคล้ายๆ M3 เนาะถ้ามันมีความ wide body อีกนิดนึงเนี่ยโอ้โหแบบคนจะแบบเฮ้ยนี่มัน M3 หรือเปล่าวะเลยอะ <laughs> จริงๆแล้วนะก็ใช้สีที่มันเป็นสีแบบเงาเงาเขียวเงาแบบนี้แหละ มันจะได้แบบทำให้แบบคนทั่วไปเห็นว่าเฮ้ยคันนี้มันเป็นรุ่นพิเศษหรือเปล่านะฮะมันพิเศษเพราะอะไรพิเศษใส่ไข่ที่ Racespec จัดให้นะครับเพื่อนๆใน step แบบนี้บอกเลยว่าขับไปเนี่ยโอ้โห เหลียวมองทั้งถนนครับผม และที่สำคัญครับ performance การขับขี่ในทุกรูปแบบการใช้งานดีขึ้นทุกจุดครับ นี่แหละคือหัวใจการแต่งรถของทีมงาน Racespec ครับ เพราะเราไม่ใช่แค่ร้านขายของ ไม่ใช่แค่สำนักแต่งรถ แต่เราเป็นคนใช้รถ พี่ดีมเป็นคนรักรถเช่นเดียวกับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นคืออย่าแปลกใจครับทำไมลูกค้าที่นี่ถึงล้นหลาม ถึงได้รับความไว้วางใจจากกลุ่มคนแต่งรถในทุกรูปแบบ ถึงเวลาอันสมควรอากาศก็ร้อนซะเหลือเกิน ได้เวลากลับร้านทำมาหากินครับ เห็นแล้วชื่นชอบอยากจะมาตกแต่ง BMW ของคุณ หรือจะเป็นรถรุ่นไหนก็แล้วแต่พี่ดีมและทีมงานพร้อมดูแลเพื่อนๆ ด้วยความยินดีอย่างยิ่งครับผม สุดท้ายกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe คลิปหน้าเรามาเจอใหม่คิดแต่งรถคิดถึง Racespec ครับ สวัสดีครับ